คำถามมีว่า นั่งสมาธิแล้ว รู้สึก ตัวหนัก นะ ร่างกายหนัก ตัวเบี้ยว เป็นกรรมที่เคยทำใช่ไหมคะ แล้วจะต้องใช้กรรมตามที่กำหนดรู้นี้หรือเปล่า ไม่ใช่กรรมอะไรหรอก มันเป็นอาการที่เรียกว่าสภาวะธรรมที่มันเกิด เมื่อจิต ของเรานั้นสงบ ในระดับ อุปจารสมาธิ มันเป็นอาการของจิต ไอ้ที่เรียกว่าตัวหนักๆ มันเป็นอาการแสดงของธาตุดิน หนักๆทึบๆแน่นๆ ตึงๆ ไม่ว่าส่วนไหนของร่างกายก็แล้วแต่มันจะแสดงอาการออกมาเรียกว่าสภาวะธรรม ของธาตุดิน ให้เรารู้ด้วยว่าตอนนั้นธาตุดินเขากำลังแสดงธาตุดินเขากำลังทำงาน ไม่ต้องกลัวว่ามันจะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตเดินทำไมขาใหญ่ๆขาหนักๆยกแทบจะไม่ขึ้นโรคเท้าช้างหรือเปล่า ไม่ใช่เป็นอาการของเขา เราก็ตามดูเขามาแสดงให้เห็นเราก็ดูเขาสักนิดนึง ไม่ต้องไปตระหนกตื่นใจ ไม่ต้องไปตื่นเต้น เดี๋ยวมันอยู่กับเราสักพักนึง เดี๋ยวมันก็แปรเปลี่ยนไปอย่างอื่น เพราะสิ่งเหล่านี้มาเดี๋ยวเดียวมันก็ไปมันอยู่เดี๋ยวเดียวเดี๋ยวมันก็ไป เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวน แล้วมันก็ดับลง มันอยู่ภายใต้ของกฎไตรลักษณ์ อนิจจังทุกขังและอนัตตาบังคับไม่ได้มันจะเกิดขึ้นมาอะไร พอสิ่งนี้เกิด พอนั่งไปอีกแป๊บอีกแป๊บอาการอย่างอื่นมันก็เกิดขึ้นมา สลับหมุนเวียนเราก็แค่ตามดูตามรู้ตามดูตามรู้ อ๋อ นี่มันเป็นเช่นนั้นเองบังคับบัญชาไม่ได้มันไม่เหมือนเดิมนะเมื่อกี้อาการนี้มันเกิด ว่าอาการนี้เกิดบางอาการนี้หายไปอาการใหม่มันก็จะตามมา นี่ เห็นไหม นี่อยู่ภายใต้ของกฎไตรลักษณ์ ตามดูตามรู้ดูรู้วางอย่างที่พูด เกิดความเข้าใจ ในสิ่งเหล่านี้ และก็วางใจเป็นอุเบกขา นะ มันเป็นอาการเป็นสภาวะเฉยๆสภาวะก็คืออาการนั้น นั่นอยู่ในระดับนี้ บางทีก็ร้อน ร้อนแผ่นหลังร้อนตรงนู้นร้อนตรงนี้ ในร่างกาย โอ้แอร์ก็เปิด ทำไมมันร้อน อบอ้าวปานนี้เหงื่อไหลไขลอย นั่นธาตุไฟกำลังทำงาน ตามดูตามรู้ แล้วก็แค่นั้นนะไม่ต้องไปอึกกระทึกอึกโคมอะไรไม่วิเศษวิโสอะไรหรอก บางทีธาตุน้ำมันก็ทำงานมันเช่นเดียวกันนี่อาการของธาตุสี่ น้ำลายเต็มกับพุงแก้มเลย แทบบังคับไม่อยู่บางทีไหลออกข้างแก้มเลย ไม่ใช่ว่าคอตก แล้วอ้าปากนั่นตอนนั้นแสดงอาการหลับ แต่ในการทำสมาธิบางทีเนาะ น้ำเต็มปาก นี่มันเป็นอะไรหนักหนา นั่นธาตุน้ำกำลังทำงาน ให้รู้ว่าอย่างนี้ บางทีหลอกท้องโอ้โหมันแน่นขึ้น นะ ก็อวนออกทางหูหูอื้อหูอึ้งหมดเลยห้องหมดเลย หูฉันเป็นอะไร ไปลบดูดูหมิ่นครูบาอาจารย์หรือเปล่าอาการทำไมถึงมันผิดที่ โทษเจ้าที่เจ้าทางนู่นนี่นั่นเลย อาการธาตุลม ไม่ต้องไปตระหนกตกใจ หายใจเข้าลึกหายใจออกยาวอยู่กับพุทอยู่กับโธอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายตามดู สักพักหนึ่งมากันเดี๋ยวมันก็คลายเดี๋ยวมันก็หายไป บางทีตัวเบา มันจะลอย บางทีตัวใหญ่ มีอาการเกิดขึ้นหลายสิ่งหลายอย่าง บางทีมีแสงเข้ามาที่เรียกว่าโอภาส เราก็อย่าไปทึกทักว่านี่คือแสงปัญญาเกิดขึ้นแล้วนะ หลงเลย ไปไม่ถึงดวงดาว นี่เรียกว่าสภาวะธรรม คือเป็นอาการของจิตเฉยๆ ตามดูตามรู้ตามดูตามรู้อาการนี้เกิดขึ้นอยู่ในจิตในระดับไหน อุปจารสมาธิ หรือว่าคณิกะแก่ๆน้ำตก ตะกอน น้ำนิ่งแต่นิ่งยังไม่มาก อาการลึกแล้วก็ตามดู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 ดูรู้วางอย่างที่ได้พูดให้ฟัง นี่แหละอย่าไปทึกทักอย่าไปดีใจอย่าไปอะไรต่างๆ เป็นเขาเรียกว่าสภาวะธรรม สภาวะ สมาธิ ที่เกิดนี้มันเกิดบางคนก็เกิด บางคนก็ไม่เกิด เห็นคนคนอื่นก็เกิดเห็นคนอื่นก็ถามครูบาอาจารย์พวกเราไม่เกิดเราทำสมาธิผิดหรือเปล่าไม่ผิด แต่จะอย่าไปเกิดมันแต่ไปอยากรู้ฉันไม่ทำไมไม่เหมือนเพื่อน เดี๋ยวมันก็มโนไปเองก็สร้างขึ้นไปมโน ไม่ต้องไม่เกิดก็ไม่ถูกไม่เป็นไร มันไม่ได้เกิดกันทุกคน อาการแต่ละคนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกัน บางทีนั่งสมาธิ10 ครั้งมันก็ไม่เกิดก็มีบางทีก็เกิดก็มี บางทีก็ตัวโยกตัวโคนตัวสั่นไอ้คนข้างๆอุ้ยผีเข้าวะ บางทีโงกงี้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  โอ้ย หลังไปนี่ มันจะหงายหลังมันไม่หงายหรอกมันสปริงตัวได้นี่คือสภาวะธรรม บางทีเดินจงกรมเนี่ยเดินจงกรม เขาเดินเดินสภาวะมันเกิด นะจิตที่มันแนบแน่น ควบคุมไม่ได้ แต่นี่ก็มันฝืนไม่ได้ ย่อตัวลงย่อตัวลงย่อตัวลงแล้ว เดินเหมือนกับกระต่าย ใช้เท้าเดิน แต่นั่งยองๆเดินคานมั่งก็มีนี่คือสภาวะที่มันเกิดแต่ละคนแต่ละคนแต่ละ มันแตกต่างกัน โอ้โหบางคนสั่นเต็มที่เลยอุ้ยผีเข้าสนอผีเข้าสนอผี อาตมาเห็นไว้แบบนั้น ก็จะบอกสติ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 พอนั้นมาปุ๊บเขาก็จะ คืนขึ้นมา แล้วมันก็จะหายไปในที่สุด นะตรงนี้เขาเรียกว่าสภาวะธรรม มันจะเป็นธรรมระดับไหนปฐมฌานหรืออะไรไม่ต้องไปสนใจ ไม่ต้องไปสนใจชื่อ มันจะขั้นไหนก็แล้วแต่ ขึ้นมาชั้นสองตกบันไดไปอุ้ยอันนี้ขั้นหนึ่งขั้นสองขั้นสามขั้นสี่มันเราตุบทีเดียวเลยเหมือน ขึ้นไป บนต้นไม้เนี่ย ตกมาอันนี้ถึงกิ่งแล้วนะอันนี้ถึงการมันจะถึงไหนก็ช่างหัวมัน อย่าไปให้ความสำคัญชื่อนั้นสำคัญใช่ไหม เหมือนรับประทานมะม่วงเอ๊ะมันเป็นมะม่วงอกล่องหรือว่าเขียวเสวย หรือว่าน้ำดอกไม้ มะม่วงอะไรก็ช่างหัวกินอิ่มไปแล้ว ได้รสชาติมันแล้ว กินไปแล้วอ๋อลักษณะนี้ รสชาตินี้เขาเรียกว่าเขียวเสวยนี่ว่ามัน แบบนี้เขาเรียกว่าอกล่องนี่ว่ามันเป็นเสีย กินเสร็จแล้วมันรู้ชื่อทีหลัง ก็ไม่เป็นไรเพราะมันอิ่มแล้ว มันสำเร็จแล้วได้สัมผัสแล้วมันจะชื่ออะไร เพราะช่างมัน อาตมา ไม่ได้ให้ความสำคัญในเรื่องของชื่อมันจะเป็นยังไงแค่เรารู้ ว่าขณะนี้ จิตเราเป็นอย่างไร นะ อาการอะไรมันเกิดขึ้น แล้วเราควรจะทำตัวอย่างไร นะจะไปถึงถ้าไม่เป็น มันไม่ได้วิเศษวิโสอะไร อาตมาบอกว่ามันเป็นเพียงลักษณะน้ำจิ้มน้ำจิ้มน้ำจิ้ม ซื้อไก่ย่าง มีไก่ย่างไม่กินไก่ย่างแต่จะกินน้ำจิ้มเลย น้ำจิ้มเป็นของแถมเฉยๆสภาวะที่มันเกิดอย่าไปจริงจังมัน จริงก็ได้ไม่จริงก็ได้ใช่ก็ได้ไม่ใช่ก็ได้ มันเป็นตัวถ่วงความเจริญเฉยๆมาเป็นลักษณะให้กำลังใจเราเฉยๆ จุดหมายปลายทางนั้น คือความพ้นทุกข์ ไอ้สิ่งที่เราเห็นมันเป็นเพียงลักษณะเรานั่งรถไฟไอ้นู่นสวยน้อยไอ้นี่สวยทิวทัศน์ข้างทางเฉยๆ แต่ถ้าเลยว่าตรงนี้ก็สวยตรงนี้ก็สวยจอดรถดูซะหน่อย เสียเวลาไหม เสียเวลาไม่ถึงจุดหมายปลายทาง ไปช้าตลาดวายอีกต่างหาก เนาะ เขาบอกว่าเป็น พวกเลาะชายฝั่ง เนาะจะไม่ถึงฝั่งทันทีเลาะอยู่นั่นแหละ มันถึงไม่จุดหมายปลายทาง นี่ เพราะนั้นอย่าไปติดในข้างทางนะ เป้าหมายของเราคืออะไร นี่ตรงนี้ ส่วนมากคนจะมาติดในตรงนี้ มันไม่เกิดประโยชน์ มันเป็นเพียงลักษณะ น้ำจิ้มน้ำจิ้มเฉยๆ ฉะนั้นเมื่อเราทำสมาธิ ขอให้ใจจดจ่อมีสติที่ตั้งมั่น อยู่กับองค์ภาวนา อย่างใดอย่างหนึ่งที่เรา ได้ เรียนรู้มาจะเป็นพุทโธก็ได้สัมมาอรหังก็ได้หรือว่าหน้าท้องที่พองยุบก็ได้ ตรงนี้ไม่สำคัญ เมื่อจิตเป็นสมาธิ เข้าสู่อุปจารสมาธิ คือจิตที่นิ่งแล้ว น้ำเริ่มตกตะกอนน้ำเริ่มใสแล้ว นะที่เรียกว่าสมาธิตั้งใจมั่น เห็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดอาการสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่มันเกิดพิจารณาให้ลงสู่ไตรลักษณ์ นั่นคืออนิจจังทุกขัง และอนัตตา ตรงนี้เรียกว่าสมาธิตั้งใจมั่น นำมาพิจารณา หรือว่าเราต้องการพิจารณา ในผมขนเล็บฟันหนัง พิจารณาในกาย ก็มาพิจารณาอยู่ในระดับ ตรงนี้ สมาธิตั้งใจมั่นคืออุปจารสมาธิ สมาธิระดับสอง หรือว่าอาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับเรา อะไรก็แล้วแต่ที่เราจะต้องการพิจารณาให้พิจารณาในระดับนี้ ลึกไปกว่านี้ ที่เรียกว่าฌาน หรืออัปปนาสมาธิ พิจารณาไม่ได้ เหมือนกับคนนอนหลับทำอะไรไม่ได้เพราะนั้นตรงนั้นจิตพักผ่อนเต็มที่ ไม่รู้ อุเบกขาอย่างเดียว ไม่รู้ไม่ชี้วางใจ อย่างเดียว นั่นเข้าสู่ฌานตรงนี้ เขาพ่อแม่ครูบาอาจารย์หรือว่าแม้แต่พระพุทธเจ้าท่านก็ไม่พิจารณาธรรมในระดับนี้ในระดับ ในตอนช่วงเข้าฌาน เมื่อพักจิตเต็มที่จิตมีกำลัง ท่านก็ถอนจิตของท่าน แต่ถอนไม่หมด ออกมาถอยออกมาระดับหนึ่ง ระดับไหนของใครของมันเนี่ยถอยยังไงวิธีถอยของใครของมัน ท่านพูดไว้ของพระ ถอยมาอยู่ในระดับ สมาธิตั้งใจมั่นหรืออุปจารสมาธิ แล้วเอาสิ่งต่างๆที่เราต้องการพิจารณานำมาพิจารณาตรงนี้ ให้ลงสู่ไตรลักษณ์จะเป็นอนิจจังก็ได้ จะเป็นทุกขังก็ได้ จะเป็นอนัตตาก็ได้ ตามใจปรารถนาของเรา พิจารณาแบบนี้บ่อยๆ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  น้อมภายนอกสู่ภายในภายในออก นี่ ให้ทำอย่างนี้ ถามว่าสมาธิทำหลับ ในการพิจารณานั้น หลับตาอย่างเดียวเลย ลืมตาก็ได้ นั่งอยู่คนเดียว อยู่โคนต้นไม้ไปอย่าง เห็นอะไร ขนาดเราพิจารณาเป็นสมาธิอยู่แล้วเพราะใจเราจดจ่อใจเราไม่วอกแวก แม้แต่พระคุณเจ้าสมัยพุทธกาล ท่านนั่งอยู่ที่ชายสระ ไปนั่งเล่นเฉยๆสายตาจดจ้อง เห็นนกกระยาง จิกปลาอยู่ ท่านก็ใช้คำว่านกกระยางจิกปลานกกระยางจิกปลานกกระยางจิกปลา มาเป็นคำบริกรรม ไม่ได้ภาวนาพุทโธ นกกระยางจิกปลานกกระยางจิกปลา จิตเข้าเป็นสมาธิ พักผ่อนจิตได้พักหนึ่งถอยจิตออกมา แล้วพิจารณานกกระยางจิกปลาให้เป็นมรณสติ ผลที่สุดรู้จริงเห็นจริงตามความเป็นจริง ปล่อยวางว่าชีวิตเรา มีความตายเป็นที่สุด เหมือนกับนกกระยางจิกปลาที่เป็นมนต์ สำเร็จเป็นพระอริยเจ้า ตรงชายสระเห็นไหม ในขณะพิจารณามันก็ไม่ได้หลับตาแต่ใจจดจ่อ ไม่ได้ว่าไปคิดอย่างอื่นเลยคิดแต่อย่างนี้อย่างเดียวพิจารณาในสิ่งเหล่านี้อย่างเดียว นี่คือแนวทางการเจริญวิปัสสนาการเจริญ ปัญญา ค่อยๆทำไป พิจารณาทีเดียวมันไม่ได้หลุดทีเดียว มันไม่ได้หลุดพ้นทีเดียว ไม่งั้นเขาก็เป็น พระอริยเจ้าเป็นเต็มบ้านเต็มเมือง ค่อยๆไปค่อยๆฝึกไปให้จิตมันเห็นจริงตามความเป็นจริงแล้วมันจะคลายล็อกของมันเอง สิ่งใดที่มันดึงดูดจิตของเรา จงพิจารณาสิ่งนั้นบ่อยๆสิ่งนั้นบ่อยๆสิ่งนั้นบ่อยๆที่มันดึงดูดจิตเหมือนกับแม่เหล็ก อาจจะว่าสิ่งเหล่านั้นที่เรามันดึงดูดจิตเรา อาจจะเป็นของเก่าเราก็ได้ ให้พิจารณาทบทวนบ่อยๆในสิ่งนั้นนะที่มันดึงดูดจิตของเราที่เป็นแม่เหล็กเห็นนะโอ้ดงดูดปืดปืดปืดนั่นคือของเก่าของเราพิจารณาให้คักๆ พิจารณา อาจจะคลายล็อกจิตหลุดพัวตรงนั้น อะไรมันก็ไม่แน่